สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วันนี้ข่าวแรกเราก็ไปดูราคาทองคำกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้ทองคำก็ปิดลบนะครับ เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็การที่พุ่งขึ้นมานะครับของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเป็นปัจจัยนะครับที่ฉุดตลาดนอกจากนี้นะครับนักลงทุนยังวิตกกังวลว่า ประธานเฟดนะครับอาจจะตรึงดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดเอาไว้นะแล้วก็วันนี้นะก็มีข่าวด้านอุปทานของอเมริกานะครับเกี่ยวกับ ISM นะเปิดเผยว่าดัชนีภาคบริการของสหรัฐปรับตัวเข้าสู่ระดับ 53.4 ในเดือนมกราคมนะครับ จากระดับเดิมที่ 50.5 นะ ทำให้นักวิเคราะห์นะครับคาดการณ์นะครับว่าอันนี้บ่งชี้ว่า ภาคบริการสหรัฐมีการขยายตัวแล้วก็แรงขยายตัวที่ติดต่อกันมาเป็นเดือนที่ 13 แล้วนะครับ ก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าวันนี้นะก็ทองคำร่วงอยู่ประมาณ 2,300 จุดนะในทางเทคนิคแล้วนะครับก็มองว่าบริเวณแนว supply นี้นะมีโอกาสที่ราคาขึ้นมาทดสอบแล้วจะปรับตัวลงต่อได้นะครับซึ่งเป้าหมายถัดมานะครับก็อาจจะมองที่ 2,000 นะครับประมาณ 2,000 ถ้วนเลยนะบริเวณปลายด้านล่างตรงนี้นะครับ นะแต่ถ้าเกิดว่าราคานี้ไม่สามารถที่จะรับไว้ได้นะก็มองที่โซน demand ก่อนหน้านี้ช่วงที่ ราคาพุ่งขึ้นมาในจุดนี้นะ 1984 จนถึงประมาณ 1973 นะโซนนี้ก็เป็น 2 โซนที่น่าสนใจนะครับ ในการที่จะเป็นเป้าหมายในฝั่ง sell นะครับถ้าเกิดว่าราคา เกินขึ้นมา 2043 ขึ้นไปนะราคาอาจจะขึ้นไปอีกแนวหนึ่งก็คือบริเวณที่เขาหลุดโซนลงมาในกรอบนี้นะเป็น2กรอบแนวต้านนะครับที่ถ้าเกิดว่าแนวต้านนี้เอาไม่อยู่นะอาจจะเป็นขาขึ้นกลับไปเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ตอนนี้เราต้องมองลงไว้ก่อนนะเพราะว่าในทางเทคนิคแล้วนะครับยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ถัดมานะครับไปดูกันที่น้ำมันดิบกันนะครับ WTI เมื่อวานนี้ปิดบวกเล็กน้อยนะครับได้แรงหนุนจากการที่คาดการณ์ว่าสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางรวมถึงสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนที่ยังไม่มีแนวโน้มยุติลงเลยนะอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลกนะแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยดีดตัวท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางของอเมริกาและก็อังกฤษที่ใช้ปฏิบัติการทางอากาศโจมตี6จังหวัดทางตอนเหนือของเยเมนนะก็ทำให้ราคาพุ่งขึ้นมานะในทางเทคนิคแล้วก็เป็นการพุ่งขึ้นมาตามเทคนิคนะขึ้นมาพักตัวนะซึ่งในกรอบนี้นะครับที่ราคาเนี่ยมีการ เบรกลงมานะก็เป็นจุดแนวต้านที่เอาไว้สำหรับ short sell นะถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย พุ่งขึ้นเกิน 74.5 ขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะมีอีกต้านหนึ่งนะก็คือโซนตรงนี้นะ แต่ว่าโซนตรงเนี้ยน่าจะไม่แข็งแรงแล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าราคายังไม่เกิน 74.5 ตรงนี้เราก็มองฝั่ง sell ไว้ก่อนนะ ส่วนเป้าหมายนะครับ อาจจะมองเป็นด้านล่างสุดเลยนะครับ บริเวณ 68.9 นะจนถึงประมาณ 67.9 ตรงนี้เนี่ยก็เป็น demand zone ที่น่าสนใจนะครับในการทำกำไรเป้าหมายฝั่ง sell นะ แล้วก็อันนี้นะครับก็อีกประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็จะประกาศเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนะของออสเตรเลียนะครับ คาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคงจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ สกุลเงินออสเตรเลียนะครับอ่อนค่าลง นะชั่วคราวนะครับ ถ้าในทางเทคนิคแล้วนะ ถ้าอ่อนลงเนี่ยแสดงว่าราคาจะต้องลงต่อนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ราคาอาจจะเล่นตลกนะก็คือขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยดีดตัวลงไปนะ ซึ่งแนวต้านบริเวณ 0.655 ตรงเนี้ยนะครับ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการเทขายนะครับ ส่วนเป้าหมายนะ เป้าหมายที่คาดว่าราคาจะลงไปนะครับ ก็อยู่บริเวณ demand zone ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 0.6393 นะครับ จนถึง 0.6333 ตรงนี้นะ ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ในการที่จะ take profit นะ หรือว่าใครที่มองฝั่ง buy นะ ก็จุดนี้ก็สามารถที่จะเข้า buy ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ